นี่ครับ ชุดเล็ก สองอาทิตย์ กว่า เริ่มจะโตแล้วครับ หน้าตาจิ้มลิ้มเลย นี่ครับเป็น ซุ้มเล็กๆนะครับกำลังหัดทำ ก็ไม่ใช่หัดหรอกครับก็เพาะมานานแล้วอ่าเริ่มเลี้ยงไก่มาก็ น่าจะ สามสิบปีได้ ก็ไม่อยากบอกอายุตัวเองนะ ก็ทำทำเลิกๆไม่มีเวลานะแต่ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านก็อยากจะทำนะครับความฝันของตัวเอง จะมีฟาร์มไก่ครับแต่ยังคัดไก่ไม่ได้นะ นี่ครับ ก็ต้องหา ชุดที่เราจะเก็บไว้ก่อนนะ ต้องเลือกแม่ไว้ก่อนนะ แม่ไก่นะฮะ น่าจะ หมัดหนักนะครับตัวนี้ แม่ไก่นะครับตี นับตีนกนะครับแม่นี้ เอามาใส่กับพ่อแม่นๆดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็ลองทำดูนะครับ นี่ ชุด เจ้าแดงลองนะ แดงนะครับ มันเลี้ยง กำลังจะออก ตีแล้วนะครับ หลุดก่อนครับเข้าหน้าฝนหลุดเลยเราต้องรอ เขาหลุดให้หมดนะครับ อืมตัวนี้ เหมือนไก่หนุ่มนะ น่าจะกำลังจะเข้าขวบหนึ่ง มาหลุดก่อนนะ ไก่หน้านี้เลี้ยงยากนะ หลุด มาดูชุดนี้ครับ กะว่าจะเป็นชุดที่ ตั้งเรา ก็เห็นแล้วนะครับชุดนี้แม่น นี่ครับ กะว่าจะเอาเป็น ชุดที่ตั้งเราไว้นะครับนี่ครับ เกิดโครงสร้างดีทุกตัวนะครับ ตัวเมียก็โตนะตัวผู้ โครงสร้างใหญ่นะหน้าอกตั้ง หลังนี่บานเลยนะครับ ดูครับ ตันทุกตัวเลย ตาดุมากครับ ใช้ได้เลยครับ ดูครับตา ตาดุ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ สวยมากนะครับนี่ครับตามตัวแฝดนะครับ เจ้าปานเพชร หลานตั้งชื่อให้นะเห็น เชิงแล้วก็ จะออกเพชรเพชรทุกตัวนะครับ คอยดูว่าโตเต็มที่แล้วมันจะเพชรสมชื่อไหม อืมตัวนู้นผมจะชอบนะตัวแดงเนี่ยแดงนกกดนะ อืม ไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะครับตัวนี้ โตน่าจะสองแปดสองเก้าขึ้นนะครับตัวนี้ ตรงนี้ก็น่าจะ สองเจ็ดสองแปดนะ ลอยมา แต่โตดำนะเออก็แปลกดีเหมือนกันนะ เป็นตัวดำได้ยังไง น่าจะเหล่าเก่าเขานะครับ จะออกเยียๆนะครับตัวเมียออกเยียๆ ครับผมเดี๋ยว ก็จะ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ นานๆมีเวลาทำคลิปที ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยๆ ทำแต่งานนะครับ ก็จะ ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ